บริษัทสยาม makro จำกัดมหาชน ศูนย์ค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภคครบวงจร จัดโครงการ makro มิตรแท้โชห่วย โดยมีกิจกรรมเพื่อสนับสนุนให้ความรู้ในการเพิ่มศักยภาพและพัฒนาความสามารถในการแข่งขันแก่ร้านค้าปลีกมาอย่างต่อเนื่อง และเมื่อเร็วๆนี้สยาม makro ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำ สามสิบสาม แห่งทั่วประเทศ จัดกิจกรรมการพัฒนาร้านค้าปลีกจากนักศึกษาสู่ชุมชนท้องถิ่นภาคปฏิบัติโดยสยาม makro ได้ถ่ายทอดความรู้ด้านการบริหารจัดการธุรกิจค้าปลีกแก่นักศึกษา สู่ภาคปฏิบัติในการสำรวจร้านค้า และมีส่วนร่วมในการปรับปรุง เพื่อให้ร้านค้าปลีกท้องถิ่นสามารถเติบโตเคียงคู่การพัฒนาชุมชน และด้วยความมุ่งมั่นสนับสนุนร้านโชห่วยอย่างจริงจัง ทำให้บริษัทสยาม makro จำกัดมหาชน ได้รับคัดเลือกจากหอการค้าเนเธอร์แลนด์ไทย และหอการค้าเบลเยียมลักเซมเบิร์กไทย รับรางวัล Business Award ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในสาขา Best Idea สำหรับโครงการ makro มิตรแท้โชห่วย ซึ่งปัจจุบันมีร้านโชห่วยเข้าร่วมโครงการนี้กว่า สามพัน รายทั่วประเทศ